สวัสดีครับ วันนี้พบกับโน้ตนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าช่างโน้ตนะครับ โน้ตกดให้หลับครับ ก็คือวันนี้เราจะมาดูการล้างรถ Cannondale เจ้า Cannondale นะครับ เจ้า Cannondale เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะมีแค่โช้คข้างเดียวใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ คือมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เขาจะออกมาเป็นโช้คคู่ครับ เป็นรถ complete นะ รถ complete ก็คือรถที่ประกอบมาจากโรงงานแล้วนะครับ อ่า คันนี้ก็คือเจ้า Cannondale ตัวนั้นนะครับเราก็จะทำการ เข็นมาล้างครับ ล้างเนี่ยเราจะสอนวิธีการล้างนะครับ การล้างของเจ้าจักรยานเนี่ย ทุกคนเอาไป ใช้ที่บ้านได้เลยนะครับ คือเราก็ซื้อน้ำยา ที่มันดีๆหน่อย ที่ทำล้างเกี่ยวกับคราบน้ำมัน คราบจาระบีอะไรที่มันออกได้เนี่ย เอามา ล้างชุดล่างก่อน เราพยายามล้างชุดโซ่ ชุดล้อ ชุดอะไรก่อนนะครับ ก็คือสิ่งที่มันสกปรกอยู่ข้างล่างเนี่ย เราควรทำการล้างนั้นก่อน แล้วเราก็ ขึ้นมาล้างชุดบนด้วย แฟบ ชุดใหม่ หรือน้ำยาล้างชุดใหม่นะครับ ล้างชุดบนเสร็จ แล้วเราก็ฉีดน้ำล้างทีนึงก่อน พอฉีดน้ำล้างทีนึงเราก็มาเห็นว่าตรงไหนที่มีสิ่งสกปรกเพิ่มเนี่ย หรือที่เรายังอะไรยังล้างไม่ออกเนี่ย เราก็เอามาล้างใหม่นะครับ ก็ล้าง แต่ถ้าเป็นวิธีของผมนี่คือพอเวลาล้างรถเสร็จเนี่ย เราจะเอาไปตากแดดก่อน เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดออกจาก ลูกปืนหรือ ชุดที่น้ำขังครับ เราถึงเอามาเป่าลม พอเป่าลมเสร็จเนี่ย แล้วทำการเคลือบแว็กหรือเช็ด ทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือทุกคนเอาแนวทางเนี้ยมาเป็นแนวทางในการล้างรถที่บ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าทุกคนอยากจะล้างรถกับเราอย่างนี้ครับ ก็คือมาล้างได้เลยนะครับ ก็คือถ้าไม่ full service เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ครับ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน หรือจะประกอบจักรยานอะไรก็มาหาเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อ่า วันนี้แล้วก็ ให้ความรู้การล้างรถประมาณนี้นะครับ ครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อเรามาได้นะครับ โน้ตกดให้หลับครับ ไปดูกัน อี พี หน้า ถ้าชอบ อี พี นี้ก็ กด sub กด subscribe เอ้ย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาให้เราด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม